ข้าจะครองโลกยังไงดี
ข้าขอเสนอ ในโลกมินเนี่ยนตอนนี้ เหล่ามินเนี่ยนติดโทรศัพท์กันงอมแงม เราน่าจะใช้โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการครองโลก
เริ่มแผนการได้
จากนั้นเหล่าพวกสมุนก็ได้นำโทรศัพท์ไปแจกจ่ายให้กับพวกมินเนี่ยน ทำให้เหล่ามินเนี่ยนติดโทรศัพท์กันอย่างงอมแงม กลายเป็นสังคมก้มหน้า ในเวลาเรียน เหล่ามินเนี่ยนก็ไม่สนใจในการเรียนเอาแต่นั่งเล่นโทรศัพท์จนทำให้ผลการเรียนตกต่ำ และทำให้เหล่ามินเนี่ยนซูบผอมเพราะมัวแต่เล่นโทรศัพท์จนไม่ได้กินอาหาร
ก๊อกก๊อกก๊อกลูก อย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์ออกมากินข้าวได้แล้ว
แป๊บนึงครับแม่เล่นเกมอยู่
และแล้วโลกก็เกิดความหายนะ หลังจากนั้นก็ได้มีการปรากฏตัวของฮีโร่ทั้งสาม ทั้งสามคิดแผนที่จะให้มินเนี่ยนมารวมตัวกัน เควินได้นำวิดีโอของสจ๊วตไปเผยแพร่ในโซเชียล ทำให้เหล่ามินเนี่ยนมารวมตัวกันในคอนเสิร์ตของสจ๊วต
คนรู้ไหมว่าการถือโทรศัพท์มือถือส่งผลเสียมากมายหลายด้าน เราต้องแบ่งเวลาในการเล่นโทรศัพท์ให้เป็น อย่าให้โทรศัพท์มาครอบ
งำเราได้